คุณชน
ครับ
ทำไมไม่พูดดีๆล่ะคะตื่นเต้นเหรอคะ
ท่านประธานครับ ผมพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะครับผมนึกว่าลูกค้าเนี่ยเป็นคนไทยครับ
And then the surrounded by 98.
สวัสดีค่ะคุณชน
สวัสดีครับท่านประธาน
นี่คือพลอยนะคะจะมาฝึกงานที่นี่แผนกออกแบบกับคุณชนค่ะ
สวัสดีค่ะพลอยใสนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่
ได้เลยครับท่านประธาน
อืมดียังไงฉันก็ฝากด้วยนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่
นั่นตัวเธอ นั่งตัวนั้นแหละ
ค่ะ เอ่มพี่ชื่อพี
ไม่ต้องถามมาก
่
ถ้าไม่อยากสอนเยอะ ฉันจะบอกแค่รอบเดียวทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ลาออกไป
ค่ะ
เอานี่ดูซะ เนี่ย reference งาน ดูซะ เธอทำได้ไหม
อืม พอได้ค่ะพี่
ดี รีบเรียนรู้งานแล้วกัน เดี๋ยวบ่ายนี้มีประชุม
ค่ะ
ทุกคนคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีลูกค้าเข้ามาดูแบบเครื่องเพชรนะคะอยากให้ทุกคนน่ะออกแบบกันให้สวยๆนะคะ ถ้าลูกค้าชอบของใครอ่ะ ก็ถือว่าโชคดีไปได้โปรเจกต์ใหญ่
ดีเลยครับผมเนี่ยจะออกแบบให้สุดฝีมือเลยนะครับ
แล้วแบบเครื่องเพชรที่ลูกค้าอยากได้แบบไหนเหรอคะ
ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะเพราะว่าลูกค้าจะเอาไปผลิตที่เมืองนอกส่วนคุณอิน
ครับ
ถ้าแบบเสร็จแล้วจะให้คนส่งไปแผนกคุณอินนะคะ
ครับได้
แล้วก็ผลิตตัวอย่างออกมาให้ดูก่อนค่ะ
ครับ
อ่ะงั้นก็จบประชุมเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้ทุกคนแยกย้ายไปทำงานได้
ครับ เนี่ย แบบของเธอเนี่ยไปถึงไหนแล้ว
ยังไม่ถึงไหนเลยค่ะพี่ชน พลอยว่ามันยังดูธรรมดาไปอะค่ะพลอยอยากให้มันแบบพิเศษดูแบบแปลกแปลกใหม่
เนี่ย เธอไม่ต้องทำดีมากก็ได้นะ เพราะยังไงของฉันเนี่ยก็ผ่านอยู่ดี
ๆจะผ่านไม่ผ่านเนี่ยพลอยก็อยากจะทำให้เต็มที่ก่อนนะคะ
โห นี่มัน2 ทุ่มแล้วเหรอวะเนี่ย เฮ้ยไม่น่าล่ะทำไมฉันถึงเมื่อยตัวจังเลย อ้าย เนี่ย ฉันกลับแล้วนะ
ได้ค่ะพี่ชนเจอกันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวพลอยขอนั่งทำก่อนเดี๋ยวก็กลับแล้วค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ Perfect ต้องแบบนี้สิ ฉันได้แล้ว เออ
คุณชนคะ คุณพลอยไปไหนคะ ทำไมยังไม่มาอีก เดี๋ยวลูกค้าจะมาแล้ว
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับท่านประธาน อยู่ที่โต๊ะก็ไม่เห็นนะครับ หรือว่าสงสัยลืมตื่นหรือเปล่าครับ
มาแล้วค่ะ
อ้าว
ขอโทษด้วยนะคะที่มาสายค่ะ
ทำไมถึงมาสายล่ะ มีอะไรหรือเปล่า
พอดีว่าพลอยมัวแต่หาแบบร่างที่ร่างไว้เมื่อคืนนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน พี่ชนเจอไหมคะ
เออ ไม่เห็นเหมือนกันนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพลอยคงไม่มีแบบ present ให้ลูกค้าแล้วค่ะพลอยขอโทษนะคะ
เอ่อ Hi
Hello everyone, how are you?
Hi madam. We good welcome to company. Yeah.
You're welcome.
Yeah, sit down please.
Thank you.
ท่านประธานครับ อันนี้คือลูกค้าที่จะมาดูเพชรเหรอครับ
ใช่ ทำไมเหรอ อย่ามัวรีรอ ไม่งั้นก็เริ่ม present งานกันเลย เดี๋ยวเสียเวลา
อ่า ครับ
I'm ready. I look like a diamond.
อ่า เอ่ม Hi
Hi.
and that one it beautiful. <laughs>
What did you say? I don't understand.
อ่า
คุณชน
ครับ
ทำไมไม่พูดดีๆล่ะคะ ตื่นเต้นเหรอคะ
ท่านประธานครับ ผมพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะครับ ผมนึกว่าลูกค้าเนี่ยเป็นคนไทยครับ
เอ้า
What was happened?
อ่าเออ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 
ให้พลอย present ให้ไหมคะ
แน่ใจนะคุณ present ได้
แน่ใจค่ะ
เอ่อ
Excuse me, madam. We are sorry for waste your time. So I'll present to you
Okay.
the necklace of the nine juicy green emeralds. Yeah. So 15 carats. And then the surrounded by 98 diamonds, all specially selected.
Oh, <laughs> wow. I love it. It's beautiful. Okay. I want to order this set of diamond for 20 million.
Really? I am very excited.
Are you serious?
Yes. Yes. Then tomorrow I will sign contract. President, I'm sorry, today I'm very busy. Thank you. See you tomorrow.
Thank you so much.
Yeah.
Thank you, madam.
Thank you, Rian.
Yeah.
Bye bye. See you tomorrow.
นี่ คุณชน มันเกิดอะไรขึ้น อธิบายมาสิ แบบเพชรที่คุณชนเอามาทำไมคุณ present ไม่ได้
เฮ้ย คือ คือ
จะ present ได้ยังไงล่ะ ก็แบบที่ present ไปเมื่อกี้ คือแบบที่พลอยร่างไว้เมื่อคืน
นี่ จริงเหรอคะคุณชน นี่คุณไปขโมยแบบเพชรของคุณพลอยมาเหรอ
เอ้ย ผมขอโทษครับท่านประธาน ผมผิดไปแล้วครับ อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ ท่านประธาน
ฉันผิดหวังในตัวคุณจริงๆคุณชน
ไม่ต้องถึงกับไล่ออกหรอกลิน สงสารแกอะแกก็แค่อยากจะได้ผลงาน แต่ว่าทำไม่เป็น แกก็เอาเขาไปฝึกงานใหม่ละกัน
คุณพลอยครับ ผมต้องขอโทษคุณพลอยด้วยนะครับ ที่ผมพูดไม่ดีไปอ่ะ
งั้นเอางี้คุณชน ก็ฝีมือดีนะ งั้นฉันจะลงโทษคุณชน เป็นเด็กส่งเอกสารในเวลา3 เดือน เพื่อปรับทัศนคติ และฝึกความอดทนใหม่ทั้งหมด
ขอบคุณมากครับท่านประธาน ผมเนี่ยจะตั้งใจทำงานทุกอย่างให้ดีเลยนะครับ ขอบคุณที่ไม่ไล่ผมออกนะครับท่านประธาน ขอบคุณครับ
พลอย เดี๋ยวเธอไปที่ห้องฉันนะ เราต้องมีเรื่องคุยกันต่อ
กาแฟร้านนี้อร่อยนะเนี่ย
ใช้ได้
บรรยากาศดีด้วยครับ
พี่คะสนใจมะม่วงไหมคะ
ผมว่าตรงนู้นน่ะมันมีเราน่าจะไปคุยกันขายของตรงนั้นได้
พี่คะสนใจมะม่วงไหมคะ
นี่แก มาขายของที่นี่ได้ยังไง นี่มันพื้นที่ของฉัน
หนูขอขายที่นี่เถอะนะคะ มันใกล้บ้านหนูด้วยอ่ะ แล้วก็หนูไม่รู้จะไปขายที่ไหนอะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ขายไม่ได้ถ้าไม่จ่ายมา
หนูไม่มีตังค์จ่ายค่าที่หรอกค่ะ หนูยังขายไม่ได้สักบาทเลย
ถ้าไม่จ่ายก็ออกไป
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
ก็ยายเด็กคนนี้มาขายของแต่ไม่จ่ายค่าที่
คุณครับ เขาขายแค่มะม่วงแค่นี้เองนะครับ ต้องเก็บค่าที่ด้วยเหรอครับ
ถ้าไม่จ่ายก็ขายไม่ได้ค่ะ
อ่ะผมให้คุณ100
แค่นี้ก็จบแล้ว
หนูขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนด้วยนะคะ หนูเพิ่งขายได้20 บาทเอง หนูหิวข้าวมากเลยค่ะ
อืมแล้วมีเท่าไหร่อ่ะ
มี1 2 3 4 5 5ถุง100พอดีค่ะ
โอเคงั้นพี่เหมาหมดเลยแล้วกัน อ่ะนี่ อ่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะครับพี่ตัง ที่เหลือก็เอาไปกินข้าวนะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงจ๊ะวันนี้ขายดีไหมจ๊ะ
วันนี้หนูยังขายไม่ได้สักบาทเลยค่ะ
ขายได้ไม่ได้ไม่รู้นะแต่ที่รู้คือต้องจ่ายฉันมา ขายไม่ได้แต่ทำไมมีเงินจ่ายอ่ะ
พอดีเมื่อวานพี่สองคนเขาซื้อไปหมดเลยค่ะ
ก็ดีนะ ซุปเปอร์แคะเห็นอีเด็กกับโปโลที่มาขายมะม่วงไหมมันไปไหนอ่ะวันนี้ไม่เห็นมาเลย
มองหาใครเหรอครับ
ก็อีเด็กกับโปโลที่ขายมะม่วงไงวันนี้ไม่เห็นมาเลยเนี่ย
อ๋อ จะเก็บค่าที่มันละสิ เดี๋ยวนี้น้องมันไม่ได้ขายที่นี่แล้ว
เพราะว่าพวกผมสองคนอ่ะให้น้องไปขายที่หน้าหมู่บ้านโน่น เพราะว่าหน้าหมู่บ้านไม่มีเจ้าของ เอ๊ะ หรือว่ามีนะ เออมีเจ้าของที่นะครับแต่ว่าเจ้าของที่เขาใจดี และก็ไม่เก็บค่าที่ น้องก็เลยขายได้ และที่สำคัญนะครับ เขาเป็นเจ้าของหมู่บ้านที่คุณยืนอยู่ตรงนี้
หากินกับเด็กตาดำๆอ่ะ หน้าไม่อาย ไม่มีน้ำใจ เอก เราไปกันเถอะ แล้วอย่าไปคุยกับคนแบบนี้เลย ไม่มีน้ำใจเสียเวลาว่ะ
ไปครับ